อะ ruler เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเป็นไม้บรรทัดนะแปลว่าเขาเป็นผู้ปกครอง
เออ เออ ถูกต้อง
แต่ว่า ruler is on table
อันนี้ใช่เป็นไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดอยู่บนโต๊ะเนี่ยถูกต้อง
บนโต๊ะ โอเคไหม
โอ้ แน่นอนอาจารย์
โอเคไหม
โอเคครับผม
เขาเรียกว่า
ครับ
ในทางภาษาศาสตร์เขาเรียกว่า ambiguity
ครับ
ambiguity หมายถึงว่า ศัพท์หนึ่งมีความหมายเป็นร้อย
เหมือนบาลีเลยนะ
เหมือนเลย
บาลีสำเนียงอาจเป็นร้อยคนรู้ด้วยเขาแปลไม่ถูก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คำเดียวมีความหมายเยอะแยะ
อืม
อันนี้เบื้องต้นนะ
ครับ
ก็เรียก ambiguity ในทางภาษาศาสตร์
อ๋อแล้วแต่ภูมิอ่ะอย่างกับพริกอนุบาลเนี่ยอ้าวพริกก็ต้องเป็นหมูเพนนี่ก็ต้องเป็นปากกา
เอานี้
แต่สูงมันหน่อยเพนนี่มันเป็นคอกสัตว์ก็ได้ครับผม
ใช่เอาต่อ
อ๋อแล้วแต่ภูมิ
rule นี่ แล้วว่ากฎหมายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใส่ R เข้าไปทำหน้าที่เป็น noun
ครับ
rule แปลว่านักปกครอง rule of law ปกครองโดยกฎหมายโอเคไหม
ครับ ครับผม
rule of law เนี่ย
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะที่รองผอสำนักพุทธกฎหมาย
ครับรู
อันนี้ verb นะ
ครับ Rule of law
rule of law กฎปกครองโดยกฎหมาย
ปกครอง โดยกฎหมายครับผม ครับ อันนี้มันเป็นกริยาก็ได้นะฮะปกครอง
ศัพท์ ใช่ ใช่
ครับกับ rule
แล้วทำหน้าที่ใส่ R ใส่ R เข้าไปทำหน้าที่
ruler
E R แหละทำหน้าที่ให้เป็น noun
เป็นนามก็ได้
ให้เป็นนามให้การปกครอง
การปกครอง อ๋อเป็นการ
He is a ruler
ครับ
อาทิตย์ is a ruler
ครับครับ
อาทิตย์มันจะเป็นไม้บรรทัด
อ๋อครับครับครับอ๋อ
แล้วนักปกครอง
ruler ไม่บรรทัดก็ได้นะปกครองก็ได้
นักปกครองก็หมายถึงว่า
ครับ
ต้องปกครองแบบไม้บรรทัด
มันก็มาตีเข้าอย่างนี้ได้อีกต้องเที่ยงตรง ไม่มีอคติต้องมีความ เรียกว่าอะไรอ่ะตรงฉิน
โอเคไหม
อ่า
Good governance
ครับครับ
หลักธรรมาภิบาล
ครับ
ก็คือ rule of law
ครับ
เขา he a ruler
ครับ
by the Dhamma
ครับ
นั่นเอง
ครับ
นี่ยกตัวอย่าง
แหมผมได้ความรู้เลยฮะเนี่ย ได้คอนเทนต์เลยแต่พี่ <laughs> Rule of law ปกครองโดย
กฎหมาย
กฎหมาย ถ้า ruler เนี่ยจะเป็นนามเลยเป็นการปกครอง
เป็นนาม ปกครอง
อืม
ก็
ไม่ใช่ไม้บรรทัดอย่างเดียวนะ ruler อ๋อครับผม
ใช่ หมายถึงบุคคลที่จะเป็นนักปกครองที่ดีต้องเป็นไม้บรรทัด
เหมือนไม้บรรทัด
ต้องปกครองโดยกฎหมายปกครองโดยคุณธรรม
ใช่ใช่ อ่า
ขยายยังแล้วเราใจ
ใช่ เดี๋ยวผมเคยได้ยินเขาอะไรอ่ะพลเอกสิทธิจิรโรจน์ก็ว่าเนี่ยไม้บรรทัด
ใช่
แต่ว่าแสดงปกครองตรงนะ
นี่
<laughs> ไม้บรรทัด
ทำไมไม้บรรทัดเขาเพราะว่าเขาเป็นคนตรงมีสัจจะมีความสุจริตกายวาจาใจในการปกครองคือต้นจพิษราชธรรมเนี่ยคุยได้ทั้งวัน
คนตรง เออเออเออ อาชวะ
อาชวะ
เออตรง
ความซื่อตรง
โอเคเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก็ดีนะพี่น้อยคุยกับผมนะ ผมคุยกับอาจารย์มันหมดโค้งละ ครับโอ้ได้ความรู้อาจารย์
คุยกับอาจารย์บำรุง
ฮะ
จะคุยกันไหมสองคนเนี้ย
โอ้แต่เป็นเม็ดเป็นมงคลเลยน่ะ
คุยเรื่องอะไร
เออ
ไม่ไอ้น้อยไอ้น้อยน้อยน้อยเขากับพี่เขาก็ค่อยว่ากัน
คืออย่างอาจารย์เนี่ยโอ้แต่คุยแต่ผมอยาก สงสัยจะคุยก็คุยเรื่อง